ก็ในวันนี้นะครับ เราจะมาทำตามคอมเมนต์นี้กันครับ
Okay.
ก็วันเวลาก็ได้ผ่านไปนะฮะ หลังจากที่ผมทำคลิป part หนึ่ง part สอง และผมก็ไม่อยากเชื่อเลยครับ มันจะมี part สามออกมาจนได้ ผมคิดว่าทุกอย่างมันน่าจะเคลียร์แล้วนะ แต่วันนี้นะครับ จากคอมเมนต์ที่เห็นไปเมื่อต้นคลิปนะ ทำให้ผมแบบว่า เฮ้ย ต้องทำแล้ว ต้องทำ part สามแล้ว และผมก็เลยเริ่มที่จะทำ part สามขึ้นมาครับ แต่ก่อนอื่นครับผมได้ค้นพบบางอย่างครับ ไอ้คำสั่งที่เราใช้ไปตรงเนี้ย top หนึ่งร้อย พิกเซล left หนึ่งร้อย พิกเซล right หนึ่งร้อย พิกเซล เนี่ย มันไม่เป็นตรงกลางเป๊ะๆครับ มันตรงกลางก็จริง แต่มันตรงกลางในแกน x ครับ ถ้าในแกน y อ่ะ มันไม่ตรงกลางครับ ผมลองไปใช้ในมือถือแล้ว ปรากฏว่ามันอยู่ข้างบนเลยครับ ไม่ใช่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปเจอคำสั่งใหม่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ดูแล้วก็ เออเอาไปใช้ได้เลยนะ เขาจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์แทนครับ แล้วก็จะมีอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้ ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดที่จะรู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่เป็นว่าน่าจะเป็นการระบุตำแหน่งแบบหนึ่งที่ไม่ใช่พิกเซล แต่เป็นระบุเป็นเปอร์เซ็นต์แทน เอาละครับ ช่างมันกันเถอะครับ เรามาดูอย่างแรกนะ อย่างแรกเขาต้องการให้มีเสียงป๊อปเวลากดใช่ไหม ผมก็ได้ไปหาไฟล์เสียงป๊อปมาแล้ว pop sound ถ้าเราอยากให้เว็บของเรามีเสียงเราต้องเพิ่มอะไรครับ แท็ก audio ครับ เขียนไป audio ใช่ไหม อ่านว่า audio เนาะ ต่อมาครับ ผมจะเพิ่ม ไอ ดี ให้มัน ก็เขียนไป ไอ ดี ผมเอาเป็น music เลยแล้วกัน แล้วก็ใส่ข้อมูลข้างในครับ แล้วก็ดึง source มา source แล้วก็ src เหมือนเดิมครับ src เอาผมเขียนตัว e ทำไม คราวนี้ผมเอาเป็น pop sound นะ แล้วก็ต้องใส่สิ่งที่คุณครูสอนสอนกันมาครับ ให้ใส่ type คืออันเนี้ยผมไม่รู้ว่าต้องใส่ทำไมนะ แต่ถ้าเราเรียนมาอย่างนี้ เราก็ควรจะทำแบบนี้ โอเคครับ ทำในสิ่งที่เรียนมา เท่านี้ก็เป็นการเพิ่มเสียงไปในเว็บของเราแล้วนะ ผมจะลองเซฟดู จะสังเกตว่าเมื่อเรากดแล้วก็ยังไม่มีเสียงอะไร แล้วเสียงมันหายไปไหน เพราะเรายังไม่ได้สั่งให้เสียงเล่นนั่นเองนะครับ ต่อไปก็ต้องสั่งให้เสียงเล่นกัน โอเคนะครับ มาทบทวนความรู้เดิมกันหน่อย เมื่อเรากดให้มันป๊อปให้มันอ้าปากหนึ่งครั้งเนี่ย เหตุการณ์จะเกิดขึ้นที่ฟังก์ชันไหนครับ แน่นอนครับ เกิดขึ้นที่ฟังก์ชัน pop ครับ เราก็ต้องเพิ่มไป แล้วก็ document get element by id id เมื่อกี้ก็คือ music คราวนี้เราก็ใส่ไปว่า play นะครับ โอเคครับ เมื่อเราเซฟดูจะลองมากดดูนะ จะสังเกตว่ามันมีเสียงแล้วเมื่อเรากดหนึ่งครั้ง ต่อมานะครับ เมื่อเรากดแป้นพิมพ์ที่คีย์บอร์ด ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ต้องเพิ่มคำสั่งเข้าไปครับ ซึ่งคำสั่งตัวนี้เราจะ search ใน Google กันเลย ผมก็จะ search ไปนะครับ ตรวจสอบการกดแป้นพิมพ์ด้วย JavaScript ก็โอเคนะครับ คือผมกำลังตามหาเว็บที่เป็นคนไทยอยู่ก็เลยช้านิดนึง อันนี้เป็น method keyup เป็นการเรียกอีเวนต์เมื่อผู้ใช้กดปุ่มใดจากแป้นพิมพ์นะครับ ก็คือสิ่งนี้นั่นเองที่เราต้องใช้ แล้วผมก็ลองดูนะฮะ มันต้องใช้ jQuery ชื่อนี้หรือเปล่านะ เราก็เอามาเลยครับ เขาให้ใช้ตัวของ jQuery แล้วก็ก๊อปเข้ามาเลยนะ ก็มาใส่ใน Html ในส่วนของ head นะครับ เหมือนกับเขาเลย แต่ผมขอใส่ไว้ข้างล่างของสไตล์หรือตัวของ css นะ ใส่ไว้ข้างล่างแล้วกัน แล้วก็จัดเพื่อความสวยงามครับ
Okay.
ถ้าขี้เกียจก็กด format document ไปเลยนะ แล้วกลับมาในเว็บอีกครั้งหนึ่งเราก็จะสังเกตเห็นว่านี่ครับ มีสคริปต์อยู่ตรงนี้ นี่คือสคริปต์ที่เราต้องใช้นะ โอเค เมื่อเราก๊อปมาแล้ว เราก็มาอยู่ในหน้าของ JavaScript แล้วเราก็เพิ่มสคริปต์ใหม่เข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับไอ้ตัวเนี้ยเราไม่ได้ใช้ เราก็ลบออกไปนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องใช้นั้น เมื่อเรากดปุ่มมันจะเกิดอะไรขึ้น หวังว่าท่านผู้ชมทุกคนจะนึกออกนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม มันจะเกิดการนับเลขเพิ่มขึ้นใช่ไหม รูปก็จะเปลี่ยน จะมีเสียงป๊อปด้วย เพราะฉะนั้นเรียกใช้ฟังก์ชันป๊อปไปเลยครับ คราวนี้นะผมจะลองกดตัวของแป้นพิมพ์ดูนะ โอเคครับ เมื่อผมกดแป้นพิมพ์ตอนนี้มันสามารถใช้ได้แล้ว เดี๋ยวผมลองกดรัวๆให้ดูนะ โอเค แล้วก็กลับมาดูที่โค้ดของเรานะ โค้ดในวันนี้ที่เราเพิ่มมาจะมีแค่นิดเดียวเองครับ คือมันไม่เยอะเท่าไหร่เลย เพราะว่าไอตัวของแค่การเพิ่มเสียงกับเอ่อการรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์อ่ะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น search Google ปุ๊บก็เจอเลย ส่วนอันเนี้ย ส่วนการใช้เพิ่มเสียงเนี่ย ก็มีสอนในห้องเรียนอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงครับ หากใครไม่เคยเรียนมาดูคลิปผมก็ทำตามได้เลยนะ สรุปในวันนี้กันนะครับ ผมได้สร้างวิดีโอขึ้นมาหนึ่งอัน หลังจากนั้นผมก็ทำการลิงก์สคริปต์ของ jQuery น่าจะอ่านอย่างนี้เลยเนาะ หลังจากนั้นผมก็เพิ่มสคริปต์ของ jQuery เข้าไปอีก สามสี่ บรรทัดเอง โอเคนะครับสำหรับวันนี้คงจะพอกันเท่านี้ ส่วนไฟล์ผมก็จะแจกไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ส่วนใครอยากไปลองเล่นตัวของเว็บ cute cat ที่ผมทำขึ้นมา ก็กดไปเล่นได้ใต้คลิปนี้นะ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีก็สวัสดีครับ